มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่งไม่โลภมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 4 ธันวาคม 2540
Hello, welcome to เมืองจันทร์วิทยาคม School.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคมของพวกเฮาจ้า
จุงกะนุเมะสัมไซแต่ไงแน่ให้จิงเปียมมวงเจ้าแม่โรงเรียนพังเปิร์นังกนัว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคมของเรานะคะ มาทำความรู้จักโรงเรียนของเรากันเลยค่ะ
โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม ตั้งอยู่อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษโดยมี นายวิชิตไตรสรณกุล ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย เป็นผู้บริหารต้นสังกัด โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูลในปีการศึกษา 2563 มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 29 คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 302 คน สีประจำโรงเรียน สีแสดเทา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง ผู้เรียนมีคุณภาพได้มาตรฐาน บริหารตามหลักธรรมาภิบาล ข้าราชการครูและบุคลากรเป็นมืออาชีพ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่ายไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน กีฬาเด่น ลำดับต่อไปขอนำเรียนข้อมูลการดำเนินงานประกอบการขอรับการประเมินเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาดังต่อไปนี้
ด้านที่ 1 บุคลากร องค์ประกอบที่ 1 ผู้บริหาร นายทรงพลนามปัญญา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม ผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษา มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา และขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา เช่น มีการพบปะแลกเปลี่ยนระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนและชุมชน ให้มีความรู้ความเข้าใจปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ ซึ่งทุกโครงการที่ได้ปฏิบัติเกิดผลดีต่อนักเรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลมากมาย อาทิเช่น รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู จากสำนักงานคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ร่วมกับสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเมืองจันทร์ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สมาคมผู้บริหารโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย องค์ประกอบที่ 2 ครูและบุคลากรทางการศึกษา100%มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอธิบายและปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ พร้อมทั้งใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูในสถานศึกษา จัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีครูแกนนำจำนวน 12 คน นำเข้าสู่บทเรียนจนเกิดความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้จากการถอดบทเรียนของตนเอง มาจัดทำเป็นสื่อขยายผล เพื่อเสริมสร้างหลักคิดพอเพียงให้แก่นักเรียน ครู100%จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีหน่วยการเรียนรู้บูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกรายวิชา และครูในสถานศึกษาร่วมมือในการขยายผลขับเคลื่อนสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาตนเองให้มีความรู้ความเข้าใจ มีการประชุมชี้แจง ศึกษาเอกสาร ศึกษาจากสื่อต่างๆ ศึกษาดูงานจากสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่าง และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาทิเช่น โรงเรียนขุนหารวิทยาสรรค์ อำเภอขุนหาร โรงเรียนสำโรงเกียรติ อำเภอขุนหาร โรงเรียนบ้านปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ จากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จึงทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถ มีผลงานที่โดดเด่นเป็นประจักษ์มากมาย อาทิเช่น นายวิวัฒน์พุทธานุ รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน นายเดโชขนันดูล รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เนื่องในวันครู องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นางถนอมชัยปัญญา รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เนื่องในวันครู องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นางนงรักบุญศักดิ์ รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เนื่องในวันครู จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ และรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เนื่องในวันครู ปีพุทธศักราช 2564 จากสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษา อำเภอเมืองจันทร์ครบทุกคน คิดเป็น100%องค์ประกอบที่ 3 นักเรียน มีนักเรียนแกนนำจำนวน 54 คน ที่มีความรู้ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง เกิดการเรียนรู้หลักปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเห็นผล เห็นคุณค่า และเกิดศรัทธา มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา มีนักเรียนที่มีคุณสมบัติอยู่อย่างพอเพียงจำนวนเพิ่มขึ้น สามารถถอดบทเรียนจัดทำฐานการเรียนรู้ และสามารถเขียนเรื่องเล่า การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการเรียนรู้และใช้ในชีวิตประจำวัน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยมีนักเรียนแกนนำเป็นหลักในการจัดทำกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา รวมถึงการจัดกิจกรรมขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายนอกสถานศึกษา นักเรียนโรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคมเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถจนได้รับรางวัลมากมาย สร้างความภาคภูมิใจให้แก่สถานศึกษา อาทิเช่น นายวรโชติ มาพรหม นายธีรพัฒน์ สำนักนิต และนายนนตการทองคำ ชนะเลิศการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 26 จังหวัดบุรีรัมย์ และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ได้รับรางวัลชมเชย งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับประเทศ ณ จังหวัดภูเก็ต นายธีรเมธบุญยง เหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี สีน้ำ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นายรัฐศาสตร์จันลา เหรียญทอง การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นายสุภาวัฒน์ขันติวงศ์ นายชัยมงคลเมืองจันทร์ และนายธรรมจรบัวทอง เหรียญทอง การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวบันทิตาโนนกลาง รองชนะเลิศอันดับ2 เขย่งก้าวกระโดด รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี และรองชนะเลิศอันดับ2 กระโดดสูง รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาทรเกม จังหวัดนครราชสีมา และเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ นครระยองเกม จังหวัดระยอง นางสาวภัทราพรสมพงษ์ รองชนะเลิศอันดับ2 กระโดดสูง รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาทรเกม จังหวัดนครราชสีมา และเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ นครระยองเกม จังหวัดระยอง และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย องค์ประกอบที่ 4 คณะกรรมการสถานศึกษา มีนายชาญวิโรจน์ขันทอง เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคนปัจจุบัน คณะกรรมการสถานศึกษา มีบทบาทในการสนับสนุน กำกับ ดูแล และติดตาม เป็นวิทยากรภายนอก จัดหางบประมาณในการส่งเสริมสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจ มีส่วนร่วม เห็นคุณค่า และมีความศรัทธา ในการสนับสนุนกิจกรรม การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา และการขยายผลการขับเคลื่อนสู่ภายนอกสถานศึกษาจนเห็นผลชัดเจน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบความพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เป็นผู้นำชุมชน เป็นผู้มีจิตอาสาในการพัฒนาชุมชนของตนเอง
ด้านที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ 1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม มีผู้รับผิดชอบการใช้ การปรับปรุง การดูแลรักษาอาคารสถานที่ และจัดสภาพแวดล้อมสำหรับการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีแผนงานโครงการ งบประมาณและผู้รับผิดชอบ การปรับใช้อาคารสถานที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา และมีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงานอื่นที่ใช้ประโยชน์ มีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนการดูแลรักษา และพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ภาพความสำเร็จ โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่น รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2559 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นต้นแบบจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดรีดไทยแลนด์ อ่านเถิดเด็กไทย อ่านถวายเจ้าฟ้านักอ่านปีที่ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษา ประเภท โรงเรียนขนาดเล็ก จากสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชมเชยการประกวดคลิปวิดีโอ โครงการเยาวชนส่งเสริมเยาวชนจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษรางวัลคุณภาพดีเด่น กิจกรรมพัฒนาการปฏิบัติศิลปะลวดลายบนกระจก จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษรางวัลโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน ในการพัฒนาจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ องค์ประกอบที่ 2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม มีแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา และมีการจัดการอย่างพอเพียง จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ศูนย์ศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้เหล่านี้ เป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม ยังได้ทำฐานการเรียนรู้ ดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้ห้องสมุดศาสตร์พระราชา 2. ฐานนาฏศิลป์สร้างสรรค์ 3. ฐานศิลปะประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ 4. ฐานการเรียนรู้สหกรณ์ 5. ฐานการเรียนรู้เกษตรผสมผสานสู่วิถีพอเพียง 6. ฐานการเรียนรู้ลดมลภาวะสิ่งแวดล้อม ฐานการเรียนรู้ทุกฐาน มีสื่อประกอบการเรียนรู้ มีวิทยากรผู้รับผิดชอบฐานการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงบุคลากรทางการศึกษา สามารถเป็นวิทยากรอธิบายการใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้อย่างถูกต้องและชัดเจน มีการประเมินผลด้านการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ 1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม มีภาคีเครือข่ายการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้นวัตกรรมโรงเรียนสอนคิด จิตศึกษา นำพาสู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับโรงเรียนเครือข่ายได้แก่ โรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ โรงเรียนไตรมิตร โรงเรียนโพศรีสุวรรณวิทยาคม โรงเรียนบ้านปราสาท และโรงเรียนบ้านเมืองจันทร์ โดยช่วยกันขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนทำให้โรงเรียนเครือข่าย ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม มีประสบการณ์ในการรับสถานศึกษาอื่นเข้ามาศึกษาดูงาน โดยไม่กระทบกับภารกิจหลักของสถานศึกษา เป็นสถานศึกษาแกนนำเครือข่ายขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถเป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาสถานศึกษาอื่นให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้ องค์ประกอบที่ 2 ความสัมพันธ์หน่วยงานที่สังกัดและหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้และรับในฐานะผู้ให้ อาทิเช่น เป็นสถานศึกษาที่จัดอบรมของหน่วยงานราชการต่างๆ เป็นศูนย์กลางการจัดการเรียนรู้ การสอนของทางวิทยาลัยชุมชน และบุคลากรที่มีความสามารถในการให้ความร่วมมือและช่วยเหลือชุมชน เช่น เป็นอาจารย์พิเศษวิทยาลัยชุมชน เป็นวิทยากรโครงการค่ายวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน และศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัย และในฐานะผู้รับ เช่น การได้รับการอำนวยความสะดวกในด้านการดูแลความปลอดภัยในงานจราจร จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจันทร์ งานอนามัยโรงเรียน จากโรงพยาบาลเมืองจันทร์ การจัดการขยะของเทศบาลเมืองจันทร์ และได้รับคำแนะนำในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคมของเราสามารถบริหารจัดการด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอกได้อย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพ ได้รับการยอมรับและความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่หน่วยงานภายนอก ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จนสามารถพัฒนาสถานศึกษาอื่นให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้ จากผลงานที่ปรากฏ โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม พร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการนำพานักเรียนทุกคนสู่การปฏิบัติจริง เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของการจัดการศึกษา คือพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขต่อไป
หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม